เหตุการณ์ล่าสุดนะครับมีการปล่อยคลิปนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาที่ผ่านมานะครับ เพิ่งปล่อยคลิปวันนี้นะครับเหตุการณ์ปะทะคารมของทหารเขมร กับทหารไทยนะครับที่ปราสาทตาเมือนธมนะโดยทหารเขมรนี่ชี้หน้าทหารไทยอีกแล้วครับขึ้นเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเหตุการณ์กันนะครับว่าเกิดเหตุ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ตรงนี้กันครับว่า มีการถกเถียงกันอย่างไรบ้างนะครับ
คุยนักเที่ยวอยู่เนี่ย
កំសាន្តចឹងណាកំសាន្តណា
รู้เรื่องอยู่วะ
តោះហើយចូលតោះចេញ
និយាយអញហឹងសាមែននិយាយគ្នាយើងនិយាយគ្នាយើងទំនាក់ទំនងគ្នាល្អ
นี่นะครับเหตุการณ์นี้นะครับ มีการปะทะคารมครับโดยทหารเขมรนั้นขึ้นเสียงนะครับ นะ เนื่องจากว่านะครับ กัมพูชา นะครับทหารกัมพูชาทักท้วงเรื่องนักท่องเที่ยวฝ่ายไทยนะครับไม่พอใจนะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมปราสาทตาเมืองธมเกินเวลานะครับ อ่ะซึ่งตอนนั้นก็มีคณะครูนะครับ จากอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับมาเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธม ปรากฏว่าในเวลานั้นก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกา ห้าสิบนาทีนะครับ ซึ่ง ระหว่างนั้นก็คณะครูก็ได้มอบสิ่งของให้กับ ทหารแล้วก็บันทึกภาพนะครับแล้วก็ ระยะเวลาเกือบบ่ายสามนะคณะครูได้เข้าเยี่ยมชมปราสาทตะเมือนธมนะครับ แต่ทางด้านทหารกัมพูชาไม่พอใจนะครับ เข้ามาทักท้วงว่าฝ่ายไทยนั้น ปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเกินเวลานะ แต่ทางทหารไทยบอกว่าเออมันยังเหลือเวลาอีกนิดนึงอยู่ยังไม่หมดนะ ก็เกิดการถกเถียงชี้หน้ากันขึ้นมาครับอืมนะครับ ทางด้าน ทหารเขมรนี่ขึ้นเสียงนะครับนะ ต่างการจับใจความเนี่ยว่าทหารไทยบอกว่าขึ้นเสียงทำไมประมาณนี้ ทำไมไม่คุยกันดีๆนะครับ ก็ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ ชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายนะครับโอ้โห ก็วิพากษ์วิจารณ์กัน นะครับ ว่าเออทำไมเราต้องยอมนะครับ ให้เขมรขนาดนี้ประมาณนี้นะครับ อ่าหลายคนก็บอกว่าโอ้โหปราสาทอยู่ฝั่งไทยทำไมมัน มีสิทธิ์อะไรขนาดนี้ทำไมไม่ปิดด่านเลยนะครับ หลายคนส่วนใหญ่จะบอกว่าทำไมไม่ปิดด่านนะครับให้ทหารกัมพูชาขึ้นมาทำไมประมาณนี้นะ นะส่วนใหญ่จะพูดอย่างนั้นนะครับ นะหลายคนก็บอกว่าโอ้มันขู่แบบนี้มานานแล้ว ทหารไทยนี่ต้องอดทนอดกลั้นนะครับ จัดให้มันหน่อยครับนะอันนี้อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ แล้วก็ชาวเน็ตคนนี้ก็บอกว่าโอ้โห ทำอย่างนี้เนี่ยปราสาทตาเมือนธมเป็นของใครกันแน่เนี่ยขอความรู้กันหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนทหารกัมพูชาเนี่ยโอ้โห ขึงขัง นะเหมือนกับว่าเป็นปราสาทของตัวเองนะครับ นะท่านนี้ก็บอกว่าไม่ต้องให้มันขึ้นมาประมาณนี้นะครับโอ้โหก็เป็นความอดทนอดกลั้นของ ทหารไทยนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้บ้างนะครับก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่ประจำ อยู่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก็ สำหรับท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ